ลงานสักของผลงานหนึ่งนะครับ นี่นะครับข้างหลังที่เห็นนะครับก็คือบูธของ อ่าสมาคม ดี แอนด์ โอ นะครับ Design and Object นะครับก็เนี่ยตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เขาเอ่อ ส่งไปรษณีย์กันนะครับ ก็จัดอยู่ในโถงชั้นหนึ่งเลยนะครับ ของไปรษณีย์กลางบางรักนะครับ ก็มาได้นะครับ ก็วันนี้วันนี้วันศุกร์นะครับ ก็เหลือวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับอีกสองวันนะครับไปเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับเดี๋ยวพาผมพาไปดูสินค้าสักสินค้าหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวสินค้าอื่นๆนะครับ ก็จะมีอ่าให้ดูเห็นคร่าวๆนะครับ อ่าเข้าไปดูกันนะครับ ก็สมาคมดีไซน์นะครับ ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ สมาคมดีไซน์นะครับ ก็จัดเอ่อแฟร์เออจัดเป็นแฟร์นะครับ เป็นบูธขายสินค้านะครับ ก็ใช้ชื่อว่าอ่า The Object นะครับ ก็ตอนนี้ก็รวมกับของอ่าทาง ซี เอ นะครับ ก็หรือว่า Thailand Creative House นะครับอ่า ก็จัดงานจริงๆมีอยู่หลายย่านนะครับ อันนี้ก็เป็นย่านหนึ่งนะครับ เจริญกรุงตลาดน้อยนะครับ นี่เข้ามานะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็มีบูธกันอยู่หลายบูธนะครับ แต่ว่าอยากจะพาไปบูธหนึ่งนะครับ เป็นสินค้าที่อยากแนะนำนะครับ แล้วก็สามารถซื้อติดบ้านนะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ชิ้นนั้นนะครับก็คือตัวนี้นะครับ นาฬิกาไม่เจาะผนังนะครับ ตัวแบรนด์ของเขานะครับ ชื่อแบรนด์ On Time Wall Clock นะครับ ก็ในประวัติของแบรนด์นะครับ ก็มีมาตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด แล้วนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลของตัวสินค้านะครับ ปี สองพันสิบ นะครับ ตัวสินค้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ดูตัวสินค้าก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกเรื่องฟังก์ชันนะครับ จริงๆตัวตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวปัจจุบันนะครับ ที่ขายอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ที่ดีไซน์ออกมานะครับ เห็นเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าเพื่อนอยากได้ได้แบบเข็มนาฬิกาใหญ่ๆติดบ้านเลยนะครับ เป็น แบรนด์ดีไซน์ของไทยนะครับ ก็ได้รางวัลออกแบบด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นอ่าเป็นนาฬิกาตั้งโต๊ะนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปดูตัววัสดุนะครับ เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมมาอ่าให้ดูเว็บไซต์นะครับ เผื่อใคร ยังไม่ค่อยว่างนะครับ เห็นแล้วก็จะเข้าไปดูเว็บไซต์เขาก่อนก็ได้นะครับ นี่นะครับ เว็บไซต์ชื่อ ontimewallclock dot in dot th นะครับ ก็ถ้าไม่ซื้อที่นี่นะครับ ก็ไปดูได้นะครับ ว่าสินค้ามีขายที่ไหนบ้างนะครับ ลักษณะนะครับ การทำงานของมันนะครับ ก็ ตัว นาฬิกานะครับ มันจะมีตัวตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ลอกติดผนังนะครับ ติดแผ่นการเจาะผนังนะครับ ก็สามารถลอกตัวนี้นะครับ แล้วก็แปะไปบนผนังได้เลยนะครับ หลังจากที่แปะไปบนผนังแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเอานาฬิกาตัวนี้นะครับ ขึ้นไปแขวนนะครับ ครับ ดูด้านหลังแพ็กเกจนิดนึงนะครับ ด้านหลังแพ็กเกจจะเห็นนะครับว่าช่องแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ติดติดปุ่มกลางนะครับ ที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ถ้า pattern นะครับ pattern มีอยู่ให้ตรงข้างล่างนะครับ ก็หลายคนจะถามนะครับว่าเอ่อโทษครับ ผมเอาไปติดแล้วจะติดตรงไหมนะครับ ก็ใช้เป็นตัวทาบที่เป็นกระดาษแบบนี้นะครับ คลี่ออกมาเป็นครึ่งวงกลมนะครับ แล้วก็ติดสัญลักษณ์แทนตัวเลขนะครับ ตามช่องที่สามนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ถ่าน สอง เอ นะครับ เราขึ้นแขวนได้เลยนะครับ ก็สำหรับถ่านนะครับ ใช้เป็นพวกเอ่อถ่านธรรมดาเลยนะครับ ถ่านพานาสีเขียวนะครับ อ่า ตอนนี้พนาสีดำนะครับ ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ ไม่รู้เป็นไรนะครับถ่ายใช้แล้วไม่เดินครับ อ่า อ่ะดูสีนะครับ นี่ให้รูปร่างนะครับ โมเดลนี้นะครับ โมเดลอันตัวนี้นะครับ เรียกว่าโมเดล วี หนึ่ง เอ็ม นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น วี สอง เอ็ม นะครับ อ่า ตัวนี้กำลังใกล้จะออกมานะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ทักทายออเดอร์มาได้นะครับ หรือว่าเข้าไปทางเพจเขาก็ได้นะครับ ไปดูในเว็บไซต์ของเขานะครับ อ่า ตัวนี้ไอตัวขีดเนี่ยนะครับ ก็จะติดติดติดอยู่ที่ปลายเข็มก็ได้นะครับ ก็จะได้วงที่มันวงใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกนะครับ อ่า มาดูสีสันนะครับ ก็สำหรับสีนะครับ ก็มี อ่า ถ้าเป็นตัวที่เป็นรุ่น วี หนึ่ง นะครับ ก็มีหลายสีเลยนะครับ สีเขียวจะมีอยู่สองเขียวเห็นไหมครับ จริงมีเขียวมิ้นท์ด้วยนะครับ แล้วก็สีแดงครับ สีแดงตัวนี้ก็จะมีสีแดงอีกแดงหนึ่งนะครับ จะเป็นแดงที่มันสดกว่านี้นะครับ แล้วก็สีเหลือง มีสีเบจด้วยนะครับ สี สีน้ำเงิน อ่า ข้างในนะครับ สีน้ำเงินอันนี้สีสีชมพู อ่า อันนี้สีจริงสีเป็นสีน้ำตาลนะครับ อ่า อันนี้เป็นเขียว ตัวนี้เขาเรียกเขียวอะโวคาโดนะครับ ก็ อ่า ตัวนี้เป็นเขียวใบสนนะครับ อ่า นี่ครับ สีเบจนะครับ อ่า เป็นสีเขียวเมื่อกี้นะครับ นี่ อ่า ดูนี่ นี่สีสดๆหน่อยนะครับ อันนี้เป็นสีแดง drop ๆนะครับ สีแดงสดรู้สึกไม่ได้เอามานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็สีเรียบๆก็มีนะครับ อย่างเงี้ยสีดำนะครับ ถ้าชอบแบบ อ่า ซื้อไปให้แบบเด็กติดบ้านนะครับ ให้ลูกๆนะครับ ก็ใช้สีนี้นะครับ ก็เป็นสีขายดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีพวกสี two-tone ด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ สี two-tone เพราะว่าสี two-tone จะเป็น อ่า ส่วนของ เอ่อ รุ่นที่เป็น วี สอง นะครับ จะเป็นสี two-tone นะครับ สองสีนะครับ อันนี้สีเงินสีดำนะครับ ก็สีทองสีดำ อ้อ ลืมบอกราคานะครับ ก็ถ้าเป็นรุ่นตัว วี หนึ่ง เนี่ยนะครับ จะราคาเต็มนะครับ อยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ นะครับ ก็เข้าไปดู Shopee หาส่วนลดกันได้นะครับ หรือไม่ก็มาซื้อที่นี่นะครับ เขาก็มีส่วนลดให้นะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้ แปดร้อยแปดสิบ นะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ ที่เป็นเข็มสองสีนี่นะครับ เป็นเรียกเป็นรุ่น วี สอง เอ็ม นะครับ ก็จะราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ นี่มีสีเรียบๆด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ เก้าร้อยเก้าสิบ เหมือนกันนะครับ ก็เป็นเหมือนเหมือนเป็นรุ่น วี หนึ่ง นะครับ แต่ว่าตัวนี้มีขีด สิบสอง อัน ตัวนี้มีขีด ยี่สิบสี่ อันนะครับ นี่แล้วก็พิเศษนะครับ ก็นอกพิเศษนอกจากจะมีตัวที่เป็นสีเงินสีทองแล้วนะครับ มีสีทองแดงด้วยนะครับ นี่ครับ สีทองแดงนะครับ copper นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเรืองแสงนะครับ เห็นไอ้เส้นๆนี้ไหมครับ ไอ้เส้นๆนี้นะครับ ก็เวลาปิดไฟนะครับ มันก็จะเรืองแสงนะครับ แบบนี้ที่เขาเขียนเนี่ยครับ อ่าให้ glow นะครับ เรืองแสงนะครับ ก็มีหลายอันให้เลือกนะครับ ตัวนี้รับประกันหนึ่งปีด้วยนะครับ ก็ใครซื้อจากที่ไหนไม่ต้องสนใจนะครับ หรือว่าจะไปรับของมือสองมาก็ไม่ต้องสนใจนะครับ รับประกันหนึ่งปี แล้วก็พวกนี้เขามีอะไรเปลี่ยนให้หมดนะครับ แบรนด์ OntimewallClock นะครับ อ่า มาดูตัว อ่า มาบอกวัสดุดีกว่านะครับ ตัววัสดุนะครับ พวกนี้ก็จะเป็น เอ่อ ตัวขีดนะครับ เป็นพลาสติกทำสีนะครับ ก็เป็น spray paint นะครับ แล้วก็ตัวเข็มนะครับ พวกนี้เข็มทั้งหมดนะครับ เป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะครับ อ่าแล้วก็จะมีจะมีรุ่นนี้นะครับ จะมีรุ่นนี้ที่อ่าตัวเป็นรุ่น วี สาม นะครับ ตัวนี้จริงๆมองในนี้จะดูมืดๆนิดนึงนะครับพอดีแสงมันมืดๆนะครับ ตัวรุ่นนี้ก็ตัวฝาครอบนะครับ จะให้ดูนะครับ ก็จะเป็นงานทองเหลืองนะครับ แล้วก็เป็นเป็นงานแบบทองเหลืองมี texture นะครับ มีมีมีลายด้วยนะครับ ส่วนตัวขีดนะครับ ก็ถึงบอกว่าสามารถติดได้ไกลกว่านี้นะครับ ก็จะได้วง วงที่มันใหญ่กว่านี้นะครับ วงนี้มันอยู่ที่ สี่สิบแปด เซนนะครับ วงนี้อยู่ที่ ห้าสิบหก เซนนะครับ ส่วนวงนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบหก เซนนะครับ แต่ว่าจริงๆ ตอนนี้เข็มเข็มยาวของเขามันเลยมานะครับ ก็เราสามารถติดออกจากเข็มยาวได้อีกนะครับ ก็จะเป็นวงใหญ่ขึ้นอีกครับ แล้วก็มา ดูตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัวใหม่กันนะครับ ตัวนี้ตั้งพื้นนะครับ ตัวตั้งพื้น ตัวตั้งพื้นที่มีฐานเป็นไม้นะครับ ฐานจะเป็นไม้สักนะครับ แล้วก็ ตัวฝาครอบนะครับ ก็จะเหมือนตัวรุ่นของตัว วี สาม เลยนะครับ แต่ว่าตัว ฝาครอบตัวนี้นะครับ ก็จะมีลวดลายนะครับ ก็มีลายเหมือนกันนะครับนะครับ มีชื่อแบรนด์อยู่บนเข็มนะครับ อ่าส่วนตัว ตัวหมุดบอกเวลาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นทองทองเหลืองนะครับ ตรงนี้จะเป็นทองเหลืองหมดเลยนะครับ ก็มืดๆนิดนึงนะครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ว่า อ่า ก็ให้ดู รูปแบบก็คงอาจจะมีการปรับรูปแบบเพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะ เดี๋ยวอาจจะดีไซน์ตัวนี้นะครับ เป็นตัวใช้เป็นตัวไม้นะครับ ที่อ่าติดอยู่ทางด้านบนนะครับ ให้มีความรู้สึกว่าอ่ามันใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะลดตัวขนาดของตัวก้านนี้ลงไปนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ลองทักมาหรือว่าไปสอบถามทางแบรนด์นะครับ สอบถามทางแบรนด์เขาจะมี ไลน์ แอดนะครับ ก็ไปสอบถามทาง ไลน์ แอดก็ได้นะครับ แบรนด์ On Time Wall Clock นะครับ เดี๋ยว พามาดูข้างหลังนิดนึงนะครับ ข้างหลังบูธครับก็ สีนะครับ สีก็มีสีฟ้าด้วยนะครับนี่ครับ มีเรียบๆนะครับ สีดำนะครับ ตัวนี้เป็นสต็อกนะครับ ก็วันนี้ขายด้วยนะครับ มาให้ดูภาพรวมของบูธนิดหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยว ผมพา เดินวนรอบๆอีกทีหนึ่งนะครับ จะได้เห็น ภาพนะครับ ว่ามีบูธไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวดูทางฝั่งนี้ก่อนนะนี่ผมให้ดูนะครับ อันนี้ The Object นะครับ อ่าพามาดูตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้คนคนมาถ่ายรูปบ่อยมากๆนะครับ จริงมาที่นี่นะครับ ด้านในนะครับ มีขายกาแฟด้วยนะครับพอดีตอนนี้มันมืดแล้วนะครับ เขาก็ปิดแล้วนะครับ นี่ให้ดูชุดนี้นะครับ นี่เข้ามานั่งเล่นในห้องนี้ได้นะครับ มาซื้อกาแฟนะครับ แล้วก็นั่งเล่นนั่งพักได้นะครับ ตรงนี้ก็ตรงนี้เราเรียกเป็น D Club นะครับ D Club ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเอ่อ ของงาน The Object นะครับ เวลาที่เรามีนะครับ ก็จะมีส่วนนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้กับมะรืนนี้มะรืนนี้ไม่แน่ใจแต่พรุ่งนี้วันเสาร์มีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีอ่าตัว เราจะมีคนมาพูดนะครับ มาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ารู้สึกจะมีอยู่สี่สี่รอบนะครับ นี่ครับ มาให้ดู ตัวโซฟาตัวนี้เป็นแบรนด์หนึ่งนะครับ แบรนด์ชื่อเวอร์เทียนะครับ ของ ของสมาชิกของสมาคม ดีไซน์เหมือนกันนะครับ อ่า ตรงนี้นี่ดูไกลๆดีกว่า นี่ดูไอ้ตัวโซฟาเขานะครับ โซฟาสีเงินเลยนะครับ ตัวนี้คนมานั่งกันบ่อยมากเลยนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวดูคร่าวๆนะครับ อ่า ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เจ้าของบูธแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นดีไซเนอร์นะครับ ที่อยู่ในนี้นะครับ สำหรับงานนี้นะครับ ก็ใครนะครับ อยากได้คนที่ไปออกแบบหรือว่าเป็นงานโปรเจกต์นะครับ ก็มาหาที่นี่ได้นะครับ พวกงานตกแต่งนะครับ หรือว่าอยากจะมาซื้อสินค้าที่มันไม่เหมือนใครนะครับ เป็นแบรนด์ดีไซน์นะครับ บางทีของมันตอนนี้ของจีนมันเยอะนะครับ ซ้ำๆกันนะครับ แล้วก็เป็นของก๊อปปี้นะครับ อยากได้ของ original มาที่นี่เลยนะครับ ทุกแบรนด์เป็นแบรนด์ original นะครับ ก็ สำหรับน่าจะวันนี้พรุ่งนี้นะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ก็มี ด้านนอกนะครับ มีเวทีสำหรับดนตรีด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวใครสนใจก็มา ดูได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดู หน้าบูธสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะปิดแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกดีกว่านะครับ ข้าง ข้างนอกนะครับ ที่อยู่หน้าโถงไปรษณีย์กลางนะครับ มามาไม่ใช่ว่า จะได้มาดูแต่ส่วนของ The Object นะครับ ส่วนของ งานด้านนอกนะครับ ก็มีอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ เผื่อใครเพิ่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวจบไลฟ์แล้วสักพักหนึ่งนะครับ ก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือส่วนด้านนอกนะครับ ทางหน้าไปรษณีย์กลางนะครับ งานบางกอกดีไซน์วีคนะครับเขาก็จัดทุกปีนะครับ ปีนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ มีย่านนี้นะครับ แล้วก็มีอีกหลายย่านเลยนะครับ ก็สามารถมารับใบได้นะครับ นี่นะครับ ผมให้ดูทั่วๆนะครับเผื่ออยากมานะครับ เดี๋ยวสักพักนึงเดี๋ยวผมว่าจะไปดูดนตรีแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดู นี่มันจะมีดนตรีดนตรีอยู่ข้างล่างนะครับ อ่า แต่น่าจะยังไม่เปิดครับดนตรีอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ อ่าครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็ลองมางานนะครับ งานบางกอกดีไซน์วีคนะครับสองศูนย์สองหกนะครับ ก็มาดูสินค้าดูงานดีไซน์นะครับ ปล่อยหัวสบายๆนะครับ ดูสินค้าสวยๆงามๆนะครับ ก็ส่วนใหญ่ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ก็มาดูนะครับ ให้มันเกิดไอเดียนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวอาจจะ เดี๋ยวผมอาจจะพาไปดูสินค้าอื่นต่อนะครับ เดี๋ยวรอดูในคลิปถัดไปนะครับ ได้ขอบคุณครับ